อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับวันนี้เราก็จะมา ย้อนวันวานนะครับกับเมนู เป็นเมนูบ้านๆของพื้นเพสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ ในโซนของ ปัตตานีนะครับแถวเมืองยะลัง จะรู้จักกันดีกับเมนูนี้ก็คือว่า เป็นเมนูที่มีชื่อว่า แปลเป็นไทยนี่แปลเป็นอะไรดีเนาะ ข้าวต้มกะทิ มันก็จะไป ซ้ำกับ ชื่อของข้าวต้มมัดนะครับ ข้าวต้มมัดข้าวต้มกะทิ นะครับแต่จริงๆแล้วข้าวต้มกะทินี่คือจะต้มจากข้าวนะครับแล้วก็มีส่วนผสมก็คือเป็นน้ำกะทินะครับเป็นสูตรที่เหมาะมากสำหรับผู้ที่ อยู่ในช่วงลีนนะครับเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวไขมันจากมะพร้าวเป็นไขมันที่ค่อนข้างดีนะครับผมนะครับทีนี้เมนูนี้ มีข้อดียังไงก็คือว่าหนึ่งแน่นอนก็คือเราได้ไขมันจาก มะพร้าวนะครับอาจจะผ่านความร้อนแต่ไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าเราทานในปริมาณที่พอดีพอเหมาะก็ จะมีผลดีต่อสุขภาพของเรานะครับ แล้วก็ทีนี้ส่วนผสม ในการทำ ข้าวต้มกะทิ จริงๆใจผมก็อยากจะได้ น้ำกะทิสดนะครับเป็นหัวกะทินะครับแต่ทีนี้เผอิญว่าไปในตลาดแล้ววันนี้ไม่มีนะครับอาจจะด้วยผมไปสายนะครับวันนี้ก็เลยได้เป็น กะทิชาวเกาะแทนนะครับขนาดนี้เราจะทำ ปริมาณที่พอดีกินหนึ่งคนนะครับก็คือว่า จะไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่าแล้วก็ข้าวสาร ใช้ข้าวสารแบบนี้นะครับผมก็คือ อันนี้คือ หนึ่งถ้วยตวงเราจะใช้แค่ครึ่งครึ่งถ้วยนะครับเพราะว่า ข้าว จะถูก ก็เรียกจะต้องทำให้มันแตกจะต้องต้มจนมันเปื่อยนะครับแล้วก็ นี่เลยทีเด็ดของเรานี่อยู่นี่ ข่าตะไคร้ แล้วก็มีหัวหอมด้วย อ่ามีข่าตะไคร้ ทำไมต้องใช้นี้เพราะว่า มันก็เป็นสูตรของเขานะครับถ้าไม่มีสองสิ่งนี้ ก็จะไม่อร่อยก็จะเป็น ข้าวต้มที่ไม่ค่อยอร่อยก็คือสูตรนี้ หาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับถ้าใครจะนำไปปรับ ใช้สูตรนี้ทำขายนะครับ แนะนำเลยนะครับดีมากครับ นะครับก็คือใช้แทนข้าวต้มกุ้ยได้เลยแล้วก็มีสุขภาพด้วยได้สุขภาพด้วย ที่สำคัญก็คือว่าแตกต่างจากคนอื่นแน่นอนนะครับรับรองอร่อยแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับอันดับแรกเรานำข้าวสารนี่เลยนะครับ มาต้มก่อนเลยเราจะใช้ เนี่ย อุปกรณ์แค่นี้พอแล้วเพราะว่าเราทำพอดีกินหนึ่งคนนะครับ อ่า นี่เราจะเทเลยนะครับ เทข้าวสารเข้าไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ตอนนี้เราต้มแล้วนะครับ ต้ม ข้าวจน ข้าวแตกเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เห็นไหมครับ มันก็จะแตกเป็นน้ำ ก็คือเป็นโจ๊กอะข้าวจะแตกละเอียดนะครับ ทีนี้จะใส่เครื่องปรุง นะครับ ไม่ใช่เครื่องปรุงสิ เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่อง เครื่องเทศ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกอะไรนะ เนี่ย พวกข่าตะไคร้เนี่ย ใส่ตะไคร้ไปก่อน นะครับ ต้องทุบนะครับ แล้วก็ใส่ข่าด้วยนะครับ ใส่ข่าเข้าไป จากนั้นก็ใส่หัวหอม เอาหัวหอมใส่ไปเลย นะครับ นี่ อันนี้ก็คือว่าผมชอบ เครื่องเน้นๆก็เลยใส่เครื่องค่อนข้างเยอะ อ่ะ ทีนี้ เราก็คนต่อไปนะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นโจ๊กแล้วนะ โอ้โห แล้วก็ปรุง ใส่เกลือ นะครับ ปรุงด้วยเกลือ ไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้มันไม่ออก ฝั่งนี้ดีกว่า อ่า ปรุงด้วยเกลือ อ่า ไม่ต้องเยอะมาก เพราะเดี๋ยวจะเค็ม นะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใครชอบหวาน ใครชอบเค็มนะครับ อ่า ส่วนตัวผมจะชอบเค็มนำ โดยปกติแล้วรสชาตินี้ก็จะใช้เค็มนำ แล้วก็ไม่ค่อยหวาน นะครับ นี่ ตอนนี้ก็จะได้โจ๊กแล้ว อ่า ที่สำคัญก็คือผมบวชด้วยชิมไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ใช้วิธีการ เดาเอา กะประมาณเอานะครับ ว่าประมาณนี้น่าจะพอได้พอดีแล้ว นะครับ น้ำตาลเราจะใช้น้ำตาลทรายแดง เพราะว่ากลิ่นมันจะหอม ส่วนตัวผมจะชอบทรายแดงเนาะ ใส่ไปนิดนึงตามความชอบเลยไม่ต้องเยอะมาก นะครับ ตอนนี้ได้ที่แล้ว เทกะทิเราจะไม่เทหมดจะเทแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ นะ เพราะว่าเราทำปริมาณน้อย นี่ นี่เทกะทิอันนี้คือสูตรลับเลยนะครับ น้ำกะทินี่แหละ ความอร่อย นี่จะเทครึ่งหนึ่งไม่ต้องเยอะนะ นี่ หอมมากเลยตอนนี้ กลิ่นกะทิฟุ้งเลย แต่ทีนี้มันไม่ใช่เป็นน้ำกะทิสดเนาะ กลิ่นก็ จะไม่หอมเหมือนกะทิสดเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ใช้แทนกันได้ จะเริ่มได้ที่เลยนะครับ อ่า นาซิ ข้าวต้มกะทินะครับ ภาษามาลายูเราจะเรียกว่า นาซิกานี อ่า นี่นะ ดูสีน่ากินนะครับ น่ากินมากเลย อ่า ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ พอดีแล้ว เดี๋ยวน้ำกะทิก็ จะแตกมัน ดังนั้นอ่ะ เราจะ เราไม่ต้องต้มนานนะครับ ไม่งั้นน้ำกะทิก็จะ แตกมัน อ่ะ ทีนี้เราก็จะยกมาดูกันเลย อ่า นะครับ อันนี้คือ หน้าตาข้าวต้มกะทิของเรานะครับ เมื่อจัดลงจานนะครับ ตักให้ดูนะครับ อันนี้ผมบวชเนาะ กินไม่ได้ เห็นไหมดูเนื้อ เนื้อสัมผัส นี่อร่อยมากเลย นะครับ ทีนี้ถ้าคนภาคใต้เขาจะนิยมกิน อ่า เป็น พวก ปลาทอดปลาแดดเดียวนะครับ จะอร่อยมากเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะนำไปประยุกต์ใช้ เอ่อ ไปประยุกต์ นะ ทำเป็น อ่า เขาเรียกเครื่องเคียงแบบข้าวต้มกุ้ยอ่ะ นี่น่าจะเหมาะมากๆเลยนะครับ อ่า ส่วนตัวกับผมนะ ผมก็ อ่า ออกกำลังกายด้วยเนาะ แล้วก็ต้องใช้โปรตีนเยอะก็จะใช้ไข่ขาวนะครับ อ่า มาทำเป็นเครื่องเคียง นะครับ เป็นกับแกล้ม นะครับ อร่อย ขอบอกเลยนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ สูตรนี้สามารถนำไปต่อยอดขายเป็นอาชีพได้เลยนะครับ การันตีนะครับ อร่อย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเมนูข้าวต้มกะทิ โอ้โห ปาดเหงื่อนะครับ ร้อนมากเลยอากาศเนาะ อ่า ทีนี้ก็ได้จบแล้วเนาะ วิธีการทำ ข้าวต้มกะทินะครับ อ่า หรือว่า นาซิกานีภาษามาลายูเราเรียกเนาะ ใคร ทันกับ อ่า ทวดนะครับ ก็จะได้ชิมเมนูนี้นะครับ การันตีจริงนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สลามอะลัยกุม